โอเค เมื่อวานก็เป็นประวัติศาสตร์ของรถไฟสายเหนือที่ล่าช้ามาแทบทุกขบวน มีขบวนอะไรบ้าง 9 10 13 14 107 108 51 52 109 407 โอ้โห รวมถึงรถสินค้าด้วย ต่างๆ หลากหลายขบวนนะครับ ที่ล่าช้ามาจากเหตุ 402 ตกราง เมื่อวานก็คลิปเนี่ยผมถ่ายทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนนะครับ เมื่อวานก็เหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร เดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่นเมื่อวานเนี้ยนะครับโห ตอนที่โหแบบ คือตอนเนี้ยเที่ยวล่องเนี่ยนะครับสายเหนือเนี่ยล่าช้าแทบทุกขบวน แล้ว 102 เนี่ย ผมไม่เคยเห็นล่าช้ามาอย่างนี้เลย 14 ชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชมที่ล่าช้ามานะครับ ด่วน 52 นี่แค่ 300 นาทีกว่านะ ก็ด่วน 52 เนี่ยแค่ 6 ชั่วโมงนะครับ แค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ 102 นี่สิ 14 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนเนี้ย 10 ออกนำหน้ามาก่อน แล้วก็ 14 แล้วก็ 102 แล้วก็ 52 อยู่หลังท้ายนะครับ โห เนี่ยล่าช้ากันเป็นว่าเล่นเลยที่ผมเอ่ยมาเนี่ยนะครับ ล่าช้ากันมาเยอะมาก กว่าจะเปิดทางในเมื่อวานนี้ เปิดทางตอน 7:20 นะครับ และ 10 เนี่ยนะครับ ก็นำหน้ามาก่อนเพื่อน นำหน้า 108 5214 มาก่อนเพื่อน เมื่อวานในที่ผมถ่ายนะครับ ช่วงเช้าอ่ะ ถ้าใครได้ดูนะครับ เป็นเที่ยวล่องเที่ยวแรกที่ผ่านตรงจุดนั้น ผ่านมาด้วยดีนะครับ แล้วก็ขบวน9ก็เป็นเที่ยวแรกเที่ยวขึ้นที่ได้ผ่านตรงนั้นอีกเหมือนกัน เมื่อวานเนี้ยนะครับ โอ้โห กว่าจะกู้อะไรเสร็จ กว่าจะทำรางเสร็จ โอ้โห มันต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ บางขบวนอ่ะต้องจอดรออยู่ที่สถานีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานขบวน9เนี่ยมาจอดรอทางอยู่ที่ชุมแสง 13 ก็อยู่แถวคลองปรากฏนะครับ 107 ก็ทับกิจ 51 ก็ปากน้ำโพไม่ก็บรเพชร อย่างเงี้ยนะครับ จอดรอเป็นชั่วโมงอ่ะนะครับ กว่าจะมาได้แต่ละขบวนอ่ะ โห นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสายเหนือนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู 102 เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่เคยเห็น 102 ล่าช้ามาขนาดนี้เลย ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ไม่เคยเห็น 102 เนี่ย ล่าช้ามา 14 ชั่วโมง ช้ามาเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ผมพูดคำเดียวเลยว่า ประวัติศาสตร์ต้องจารึกมากๆเลยนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรกของสายเหนือด้วยนะครับ โอ้โห บานอะล่าช้ากันกระจายเลยนะครับล่าช้าบานมาก นะฮะ ผู้โดยสารผมว่ามีโวยอะเอาดิเมื่อวานเนี่ย ต้องมีโวยเฮ้ยทำไมรถมันล่าช้าจังวะนู่นนี่นั่น พอพนักงานที่อยู่บนรถเขาบอกว่า402ตกรางนั่นแหละคลายข้อสงสัยได้ นะครับโอเคก็นี่คือเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย